สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะ พบกับนาแล้วก็เมนูขนมไทยเหมือนเดิมนะคะ วันนี้นาจะมาสาธิตค่ะเมนูขนมไทยที่ชื่อว่าข้าวเหนียวเปียกลำไยไส้แปะก๊วยค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะไส้แปะก๊วยนะคะ ได้ยินไม่ผิดค่ะ วันนี้นะคะ นาจะนำลำไยที่ควานออกนะคะ แล้วก็สอดไส้แปะก๊วยเข้าไปข้างในจะเพิ่มความอร่อย แล้วก็เพิ่มสีสันให้ขนมข้าวเหนียวเปียกเราค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมของข้าวเหนียวเปียกลำไยไส้แปะก๊วยกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับขนมข้าวเหนียวเปียกลำไยไส้แปะก๊วยของเรานะคะ จะประกอบไปด้วยสองส่วนนะคะ คือตัวขนมที่เป็นข้าวเหนียวนะคะ กับตัวส่วนที่เป็นน้ำกะทิราดค่ะสำหรับส่วนแรกนะคะ ตัวขนมนะคะก็จะมีข้าวเหนียวเคี่ยวงูค่ะ อันนี้เราล้างทำความสะอาดนะคะ ไม่ต้องแช่ทิ้งไว้ข้ามคืนนะคะ ล้างให้น้ำใสแล้วก็เป็นอันว่าใช้ได้ค่ะ ต่อไปจะเป็นลำไยนะคะ ใช้ลำไยล้างให้ดีนะคะ ปอกเปลือกแล้วก็คว้านเอาเมล็ดออกเป็นลำไยสดหรือว่าจะเป็นลำไยกระป๋องก็ได้ค่ะ ส่วนต่อไปเป็นแปะก๊วยนะคะ เอามาเพิ่มสีสันให้ข้าวเหนียวเปียกของเราวันนี้นะคะ มีความอร่อยแล้วก็มีสีสันมากขึ้น น้ำเปล่าค่ะ น้ำตาลทราย ส่วนสุดท้ายนะคะ จะเป็นส่วนของแป้งมันค่ะ เป็นตัวเคล็ดลับที่ทำให้ข้าวเหนียวเปียกลำไยของเราไม่ขึ้นอืดค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมของตัวน้ำกะทิราดกันเลยค่ะ ค่ะ ส่วนผสมของน้ำกะทิราดนะคะ ก็ประกอบไปด้วยกะทินะคะ อันนี้ให้เลือกใช้เป็นหัวกะทิเลยก็ได้ หรือว่าจะเป็นกะทิสำเร็จรูปนะคะ ไม่ต้องผสมน้ำอีกแล้วนะคะ แล้วก็ตัวแป้งข้าวเจ้าค่ะ อันนี้จะช่วยเพิ่มความเข้มข้นให้ตัวกะทิราดของเรานะคะ แล้วก็ปรุงรสชาติด้วยเกลือค่ะ ให้เค็มสักเล็กน้อยนะคะสำหรับอัตราส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ติดตามได้ที่เว็บเว็บไซต์ของเราค่ะ ที่ food travel dot t v เดี๋ยวไปติดตามดูขั้นตอนการทำข้าวเหนียวเปียกลำไยไส้แปะก๊วยกันค่ะ ค่ะ ขั้นตอนการทำข้าวเหนียวเปียกลำไยไส้แปะก๊วยนะคะ ขั้นตอนแรกให้เราเริ่มการต้มข้าวเหนียวก่อนนะคะ โดยการนำน้ำเปล่าใส่หม้อตั้งไฟต้มได้เลย ใส่ข้าวเหนียวเคี่ยวงูลงไปนะคะ ข้าวเหนียวเคี่ยวงูนี้นาได้บอกไปแล้วข้างต้นนะคะว่าไม่ต้องแช่น้ำข้ามคืนนะคะ เพราะว่าการต้มเนี่ยถ้าเราแช่เราแช่น้ำไว้จะทำให้ข้าวเหนียวเนี่ยเละได้ค่ะ โอเค ใช้ไฟเหมือนเดิมค่ะ ปานกลางค่อนข้างอ่อนนะคะ ค่อยๆต้มข้าวเหนียวนะคะ แล้วก็คอยคนเขาไปเรื่อยๆนะคะ ระหว่างนี้นะคะ ถ้าข้าวเหนียวยังไม่สุกนะคะ เราสามารถเติมน้ำค่ะ แล้วก็ต้มคนไปเรื่อยๆนะคะ ระยะเวลาในการต้มทั้งหมดนะคะ ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ ขึ้นอยู่กับความแรงของไฟด้วยนะคะ เดี๋ยวนาจะใช้เวลาในการต้มข้าวเหนียวค่ะ สักครู่ เดี๋ยวหลังจากนั้นระหว่างนี้นะคะ เราสามารถไปเตรียมลำไยสอดไส้แปะก๊วยได้เลยค่ะ ค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ มาดูการยัดไส้แปะก๊วยนะคะ ลงไปในตัวลำไยของเรากันเลย อันนี้นะคะเป็นลำไยที่ได้คว้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ เราก็นำแปะก๊วยที่ต้มแล้วอะค่ะ มายัดใส่อย่างนี้นะคะ ไปในแนวขวางก็ได้ค่ะ ทำให้เขา พอดีหน่อย เวลาที่เราไปใส่ในข้าวเหนียวคนแล้วตัวแปะก๊วยจะได้ไม่หลุดออกจากลำไยนะคะ อย่างนี้ค่ะง่ายๆไม่ยากเลยขั้นตอนนี้เดี๋ยวนาทำให้ดูอีกหนึ่งลูกนะคะ นี่ค่ะ เป็นการเพิ่มสีสันนะคะ แล้วก็เพิ่มรสชาติด้วย แล้ว เรายัดไส้นะคะ แล้วก็เก็บลำไยกับแปะก๊วยไว้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวรอข้าวเหนียวสุกค่ะ เราจะนำลำไยกับแปะก๊วยนะคะ ลงไปใส่ในหม้อต้มข้าวเหนียวค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราต้มข้าวเหนียวนะคะ ผ่านไปเป็นเวลา สิบ นาทีนะคะ จะสังเกตเห็นลักษณะข้าวเหนียวนะคะ เม็ดของเขาจะเริ่มบานออกนะคะ ก็เป็นอันว่าใช้ได้นะคะ ขั้นตอนนี้เลยค่ะ ให้เรานำแป้งมันนะคะ ผสมกับน้ำค่ะ ละลายน้ำนะคะ เทลงไปใส่ในหม้อข้าวเหนียวของเรานะคะ ค่อยๆคนไปค่ะ แป้งมันนี้นะคะ จะเป็นตัวช่วยข้าวเหนียวค่ะ เวลาที่เราทำข้าวเหนียวเปียกลำไยนะคะ เวลาที่ตั้งไว้นานๆนะมาเรามักจะประสบปัญหาว่าข้าวเหนียวเนี่ยมันจะอืดอะค่ะ มันจะดูไม่น่ารับประทานนะคะ ตัวแป้งมันนี้ก็จะช่วยฟิกเม็ดข้าวเหนียวไม่ให้ขึ้นอืดได้ค่ะ พอเข้ากันเรียบร้อยก็ทำการเติมน้ำตาลทรายลงไปได้เลย ค่ะ ขั้นตอนนี้ก็คนให้น้ำตาลทรายละลายนะคะ จะเห็นว่าเมื่อข้าวเหนียวเริ่มสุกค่ะ คือตัวเมล็ดข้าวเหนียวเนี่ย เขาจะมีความเหนียวของเขาอยู่แล้วนะคะ บางคนก็ไม่ใส่แป้งมันมันก็ได้ค่ะ ลักษณะจะคล้ายๆกับสาคูหนืดๆนิดนึง โอเค พอน้ำตาลทรายละลายเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราใส่ ลำไยที่เมื่อกี้เราได้สอดไส้แปะก๊วยไว้นะคะ คนให้เข้ากันก็เป็นอันว่าใช้ได้ค่ะ ขั้นตอนนี้ไม่ต้องนานนะคะ โอเค พอเข้ากันดีเรียบร้อยก็ ยกลงได้เลยค่ะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยว นาจะทำน้ำกะทินะคะ สำหรับสำหรับราดหน้าตัวข้าวเหนียวเปียกลำไยของเรานะคะ ใช้กะทิตั้งไฟ ขั้นตอนนี้นะคะเราใช้แป้งข้าวเจ้าค่ะ ผสมกับน้ำเล็กน้อยนะคะ ใส่ลงไปในน้ำกะทิของเราด้วย เพื่อเพิ่มความเข้มข้นให้เขานะคะ โอเคค่ะ เหมือนเดิมนะคะ คนน้ำกะทิแล้วก็เทแป้งลงไปได้เลย ใส่เกลือปรุงรสชาตินะคะ ให้น้ำกะทิของเรามีความเค็ม ขั้นตอนนี้นะคะ ก็ให้เกลือละลาย แป้งสุกทั่วกันดีนะคะ น้ำกะทิเดือดสักเล็กน้อยก็เป็นอันว่าใช้ได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามดูขั้นตอนต่อไปนะคะ ในการจัดเสิร์ฟข้าวเหนียวลำไยไส้แปะก๊วยนะคะ ค่ะ มาดูขั้นตอนการจัดใส่จานเสิร์ฟของข้าวเหนียวลำไยสอดไส้แปะก๊วยนะคะ เรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็น หน้าตาของข้าวเหนียวเปียกของเรานะคะ ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลย อันนี้นะคะ ถ้าเป็นลำไยสดก็จะได้ความหอม ของตัวลำไยในในเนื้อข้าวเหนียวด้วยนะคะ ถ้าช่วงไหนที่เป็นฤดูกาลลำไยแล้วลำไยราคาถูกก็น่านำมาทำข้าวเหนียวเปียกลำไยค่ะ โอเค จากนั้นเราก็ ตักน้ำกะทินะคะราด โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ ข้าวเหนียวเปียกลำไยสอดไส้แปะก๊วยของเรานะคะ ก็หน้าตาสีสันจะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมสนใจนะคะ ก็เช่นเคยค่ะ เข้าไปติดตามได้ที่เว็บไซต์ของเรานะคะ ก็จะมีอัตราส่วนผสมของขนมตัวนี้อยู่นะคะ ที่ food travel dot t v ค่ะ วันนี้นาต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ